ภารกิจไม่สำเร็จ ฝนยังไม่มาจะ4 โมงแล้ว วันที่3ก็ยังไม่ได้ลงกล้านะครับ ก็ลงไปบางส่วน เพราะว่าอันนี้ยังพอทนแล้งได้นะครับต้นอลาง ส่วนต้นนั้นอยู่นู้นยังไม่ได้ขนมาใกล้ๆแหละมะเกลือ ก็เลยขุดหลุมไว้ก็ยังไม่ได้ปลูก ก็ ไปปลูกต้นนู้นก่อนเพราะว่าต้นไอ้ มะค่าโมง ก็ลองเดินสำรวจดูต้นไม้นะครับ ฝั่งนู้นก็โตขึ้นเยอะ จะจัดการแปลงนี้ให้เสร็จ ไม่สบาย3 วัน พักวันหนึ่งแล้วก็ทำ3 วัน ก็ ตอนเช้าถ้าเกิดว่ายังมีเวลาก็เดี๋ยวมาปลูกนะครับ เพราะว่าถ้าฝนไม่ตกมันปลูกไม่ได้ เพราะว่ามัน ขุดหลุมไว้ก็ดินแข็ง ถ้าไม่ขุดไว้ก็ปลูกไม่ทัน อันนี้ก็ลองปลูกไปก่อนนะครับมะค่าโมง ขุดหลุมลึกหน่อยเพราะว่าต้นมันโต จริงๆถ้าเราใช้ต้นเล็กนะขุดประมาณคืบเดียวเนี่ยก็สบายๆจอบเดียว เดี๋ยวมันโตเองแต่ก็จะโตช้าแต่ถ้าเราได้ต้นใหญ่มาเราก็ต้องปลูกขุมลึกขุมลึกหน่อย ก็ได้อย่างละอย่าง อันนี้ก็ ปลูกไปแล้วนะครับไอ้มะค่าโมง แล้วก็นี่ก็ จะปลูกไอ้นั้นไว้ ยังไม่ได้ปลูก เพราะว่าต้องรอให้ฝนมาก่อนฝนไม่ยอมมา ตามนัดเลย ไอ้อันนี้จะแถวนี้จะปลูกไอ้ชิงชันนะครับ เอาให้เป็นแถวเหมือนเนี้ยมันที่ปลูกไปนะครับ ก็เตรียมก้าชิงชันมาไว้แล้ว อันนี้ก็ปลูกไปเถอะเพราะอันนี้แล้ว อันนี้ก็ปลูก มะค่าโมงสลับกับต้นมหาด พอดีมหาดทำก้าไว้แล้วก้ามันตายขาดน้ำ ถ้าไม้ปีที่ผ่านมาตายเยอะนะครับ เก็บไปเกือบ 4,000 ต้น แล้วก็เหลือไปถึง1,000 ต้น มีเหลือตรงนู้นอีกนิดหนึ่งที่เอามาใหม่ ประมาณเกือบ1,100ก็ไม่เหลือถึงประมาณ300ได้ เป็นปีนี้ตั้งใจจะปลูกยางนานะกับ ไอ้ ตะเคียนทอง แต่ว่าฟ้ายังไม่เป็นใจ กล้าไม้ก็ทยอยตายไป ปีนี้ไม่กล้าไปขอเขาใหม่เพราะว่าเราขอมาบ่อยแล้วเราก็ทำตายเยอะอายเขา แต่เราก็ปลูกปีละประมาณสัก2-3,000 ต้นนะ เข้ามาถึงเนี่ยโอเค ก็ ต้องไปพักแล้วไม่ไหวแล้วแล้วค่อยว่ากันใหม่ตอนเช้าจะปลูกได้หรือเปล่า โอเคนะครับ